คำเตือน คลิปนี้มีคำพูดและการกระทำที่ไม่เหมาะสม เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ถ้าน้องๆดูอยู่อย่าเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ เมื่อเพื่อนพาเจเจเที่ยวผับ อยากอยากอยากให้ทำให้ให้ให้ฟังอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
หอนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หอนแบบอย่างเงี้ยค่ะอ้าวอย่างเงี้ย
เจเจขอร้อง
ขอไปนั่งในใจด้วยคนได้ไหมคะ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
พี่จุ๊บแจง
จุ๊บแจง
จุ๊บแจง
ครับ
จุ๊บว่า
จุ๊บฮัลโหล
พี่อยู่นะอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงผับเลยเจเจอยู่ไหน
ไปผับเหรอหนูอยู่แลเหลือง มีพี่ชายใจดีเขาพาหนูมา
เจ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 บอกให้พี่ชายคนนั้นมาส่งที่ผับได้ไหม
โอเคได้ครับเดี๋ยวหนูไปหา
บอกมาส่งที่ผับแล้วก็เดินลงมาข้างล่างเลย
ได้เลย พี่ทัศน์คะพี่ทัศน์ไปส่งหนูได้ไหมครับ
ส่งที่ไหนครับ
ที่ผับครับ
ได้ครับ
เอาเอาไป
ขอบคุณครับ อันนี้เบอร์หนูนะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ทัศน์
เจอครับ
เอาไปเจอกันครับ เพื่อนเจมาแล้ว
วี ไอ พี ไง
นี่เขาอยู่
อะไรคะเข้าที่ใครครับ
พี่ชายครับพี่หัวแดง
เออจริงๆเลย
เจเจมานี่แล้ว
ค่ะเข้าได้เลยค่ะเข้าได้เลยค่ะเข้าได้เลย
เอ้าไม่เถียงเงี้ยหรอ
ลุงลุงใครอ่ะ
ฮะ
ลุงคือใครอ่ะ
ใครล่ะหัวเหลืองขนาดเนี้ย
ลุงจวนเหรอ
เออ
เอ้ามันมีชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วเหรอแล้วหนูเข้าไม่ได้ลุง
อยู่ วี ไอ พี ห้องหนึ่ง วี ไอ พี ใหญ่
อ้าคิดถึงลุงจังเลย
เป็นไงบ้างสบายดีไหมลุง
สบายดีครับพี่ยูนะคนนี้ชื่อลุงจวนเป็นลุงหนู
รู้จักแล้วรู้จักแล้วนี่เรียกผู้จัดการผับ
อ่ะ
ลุงขอตังค์หน่อยดิไม่มีตังค์ใช้ชีวิตเลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจัดเด็กงามๆให้
ไม่เอาไม่เอา
จะให้ฟรีเหรอ
ไม่เอา
จูดูบาร์ให้ก่อนเพื่อไป
เอาอะไรเพื่อนไปไหนนะ
เพื่อทำธุระข้างนอก ป่าบาร์หรือว่าจูจะดูข้างนอกแล้วก็บอกด้วยว่าลูกค้าเข้ากี่คน
แล้วกาดทำไมเราไปไหนเนี่ยกาดไม่มาเนี่ยเจเลขอะไรเจเลขอะไร
หนูเลขหนึ่งสี่ห้าศูนย์ครับอยากได้เงินสักห้าล้านไว้ใช้ชีวิตครับลุง
ที่นี่ลุงจนเอาไปเท่านี้
มันขาดศูนย์เป็นสักประมาณสองตัวนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหนูเอาไปก่อนก็ได้
ไปเอาที่แฟมแทนไหม
ไม่เอาหนูจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ที่นี่จน
หนูไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรแล้วหนูมีทุกอย่างครบแล้ว
อืม
คิดถึงลุงจังเลยขอกอดทีดิ
มาพีพีเป็นไงบ้าง
สบายดีฮะ
ไปไปเลือกโต๊ะกันอยู่นะพาเจเจไปนั่งโต๊ะโซนสักโซนหนึ่ง
โต๊ะไหนอะโต๊ะไหนก็ได้
ขอหนุ่มๆทุกคนที่ว่างไปลงโต๊ะนี้เลย
ครับ
โอ้โหพี่
ขอรองเท้าหน่อย เจเจที่นี่เขาไม่มีใครใช้ชื่อจริง
อันนี้เหลือประมาณสามสี่คนเองนะครับ
โอเค
ครับผม
เราชื่อ
หนูหนูชื่อนัวเนียค่ะ
อ่ะแจ้งที่
หนูหนูหนูชื่อหนูชื่อนัวเนียนะคะ
เฮ้ย
สวัสดีครับเพื่อนมานี่เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนเพื่อนมานี่
ค่ะ แล้วแล้วแล้วทำไมหนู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 
นั่งเลยนั่งเลย
หนูกลัว
นั่งรอเลย
ก็คือพี่จูเลีย
แนะนำตัวแต่ละคนเลยแล้วก็ทักทายน้องเจเจหน่อยน้องเจเจเข้ามาเที่ยวหน่อย
ได้ครับได้
หนูชื่อนวลเนียไอ้ลุง
เริ่มจากซ้ายมือก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อมิกครับ อายุยี่สิบครับ
สวัสดีครับ ชื่อแจจนครับ อายุยี่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ชื่อไบอันอายุสิบแปดครับ
สิบเก้าครับ
ฮัลโหลพี่ชื่อเจครับอายุยี่สิบครับ
ทำได้ทุกอย่างเลยครับทำได้ทุกอย่างเลยครับ
นี่ คือพี่จูวันบอกว่าค่อยไปเบิกเงินกับพี่จูวันถูกปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่
เอาเป็นคนละห้องเลยก็ได้นะครับ คู่ละห้องอะไรเงี้ย
อยากอยากอยากให้ทำให้ให้ให้ฟังอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
หอนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หอนลองหอนให้ฟังได้ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว
โอ้พระเจ้า
คืออะไรคืออะไร
หอนหอนหอนถ้าหอนได้ไหมคะหอนแบบไม่ใช่ไม่ใช่ค้างอะค่ะหอนได้ไหม
หอน
ใช่ค่ะ
ทำไม
หอนแบบหอนแบบอย่างเงี้ยค่ะอ้าวอย่างเงี้ย
พี่เจหอน
หนูชื่อนวลเนี่ยค่ะ
อ๋อด้วย
ไม่ถนัดเลยอะครับ
ไปแบบ
เนี่ยทำดีๆค่ะ
อะไรครับ
ก็ก็หนูชอบแบบนี้อะ
เขาบอกให้หอนให้ฟังอ่ะพี่
อะไรนะ
เขาบอกให้หอนให้ฟัง
สะดวกแบบนี้ เออ
นวลเนี่ย
คือให้หอนได้ฟัง
ใช่ครับ
สวย
คือยังไงครับผมทำไม่เป็นอะเป็นแต่อ้อนอย่างเดียว เป็นแต่อ้อนอย่างเดียวอะครับ
หนูจะกระจีหู
ใช่ครับ
อย่ามาหาอ้อนหนู หอนให้หนูฟังเลย เอา
ลองอ้อนชมพู่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะคนผมขาวอ่ะตรงนั้นน่ะชุดดำอ่ะ
ได้ครับ พี่ชมพู่ขาวันนี้เหนื่อยไหมคะให้นวดให้ไหมให้ผมนั่งใกล้ๆไหมคะ
หนุ่มๆหนุ่มๆขอแรงๆจัดให้น้องเจเจหนักๆ
ได้
ได้ครับได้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 ครับได้เดี๋ยวพี่ให้เลย
ผมได้แค่หน้าดู
พี่คะ
มาแล้วค่ะ
มีเพื่อนหนูคนนึงอะค่ะ
สาว
คือเขาปวดขามากเลยพี่ลีอา นวดให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้
อยากให้คนไหนนวดนะคะ
เลือกได้เลยครับอยากให้ใครนวด
หมวก ขาวเลยค่ะ หมวกขาว
หมวกขาวเหรอ
คนไหน
นี่
ผู้หญิงหมวกขาว
หมายถึงให้จิ้มพวกผมอะครับอยากได้ใครเลือกได้เลย
ไม่พี่มิกไปเลยพี่พี่มิกเอาเลย
พี่พี่มิกพี่ไปเลย
พี่มิกเอาเลยเอาเลยพี่
นี่นี่เขาเขาไปยืนเขาไปยืนใกล้ๆกันสิไปไปเขาไปยืนใกล้ๆ
พี่มิกเอาหมวกพี่เอาหมวกขาวอ่ะพี่มิกพี่เลิฟ
แต่เขาไปยืนใกล้ๆ
พี่มิกครับพี่ไปเลยพี่มิก
คนนี้เหรอคะ
ใช่ใช่พี่มิกเอาเลยพี่ จัดดิพี่จัดดิ
จัดเลยจัดเลยเต็มที่เต็มที่
ได้เลยครับมิกเอาเลยไม่เป็นไร
อะไรนะคะ
เดี๋ยวห้องนี้ได้เลยครับ
เอ้ยหนุ่มๆรู้สึกว่าน้องเจเจเขาเมื่อยตัวนวดลุมนวดหน่อยเนาะ
โอ้
เออหนูชื่อเจเจลุงเออหนูชื่อเจเจครับพี่หวัดดีพี่หนูเจเจไม่มีนะนวลนวเนียหนูเจเจครับพี่หวัดดีฮะ
ใจเย็น
อ่ะพี่ทำอะไรเป็นบ้างฮะพี่ทำอะไรเป็นบ้างอะ
นั่งเลยครับ
เอาเลยครับพี่
นวดได้ครับนวดได้ครับ
หนูไม่ปวดเลยดิช่วงเนี้ย
อ้าวทำไมเป็นเงี้ย
ไม่ไม่ปวดเหรอ
อ๋อเหมาเบียร์ผมได้ไหมอ่ะพี่เจเจอ่ะ
หนูเพิ่งหนูหนูเพิ่งหนูเพิ่งมาเมื่อกี้ครับพี่จะให้หนูเสียตังค์แล้วหนูยังไม่ได้ถ่ายตังค์ใครเลยตอนเนี้ย
พี่สนใจซื้อเบียร์ไหมครับ
หนูมีเบียร์อยู่ยี่สิบขวดครับตอนนี้หนูจะกินให้ตายห่าไปเลยฮะ
ใจเย็นนะครับเดี๋ยววีนะ
แปลว่าโอนไม่ได้
เออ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 
ค่อยๆนะครับค่อย
แดกให้ตายห่าไหม
ครับ
ไม่เป็นไรครับช่วงนี้อยากเมา
โอเคครับ
เออโทษนะคะผู้หญิงหัวขาวนี่ชื่ออะไร
สาม คนใช่ไหม
นะคะ
โอเคครับสักครู่นะ
ชื่อชมพู่ค่ะคนนั้นน่ะ
ชมพู่ชมพู่กระเป๋าอะไรคะ
ไม่ได้ เธอพาฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่เคยนะ
เออพี่พุดดิ้งพี่พุดดิ้งกระเป๋าอะไรเออชื่อขอโทษค่ะชื่ออะไรนะ
ลีอาค่ะ
พี่นี่อังกระเป๋าอะไรคะ
ๆค่อยๆกินนะครับ
กระเป๋าหนึ่งสี่สี่ห้าค่ะ
ต้องค่อยๆยกนะ เดี๋ยวมันจะกินเร็วเกินไปจะเมาเร็วนะครับหึยืนไหวไหม กินเยอะไปแล้วนะ
มาแล้วครับขอซื้อเบียร์เลขเลยนะครับ
พี่นีอาคะชุดสีชมพูชื่ออะไรนะคะ
ไม่
ชื่อยุนอา
ยุนอากระเป๋าอะไรนะคะ
พี่เจไปไหนนะ
เดี๋ยวพี่ประคองนะ
ไปไหนครับ
ค่อยๆกินสิครับ
เอ
โอ้ยหัวหัวหัว
มันมันเยอะไปนะ
พี่พี่หาคนเหมาเบียร์
กินสามขวดเลยนะคะ
พี่หาเหมา
เดี๋ยวไปแล้วนะ
เบียร์
เท่าไหร่
จับคู่กันไปเลย แล้วปล่อยหนูไป เออไปเจไป เออไปเจไปลึกเจลึกเออไปไปไป
แล้วไม่ให้ผมนั่งเลยเหรอคะหืมให้ให้ผมนั่งบนตักไหมคะหรือว่าจะนั่งบนตักผม
เมาอยู่เลยเหรอครับ
ขอไปนั่งในใจด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ ค่ะหืมนั่งในใจเหรอคะ
แถมเดียวพอไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
หนูว่าต้องกินยกแผงเลยค่ะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่เต้นให้เพื่อนหนูดูได้ไหมคะ
อย่าให้อย่าให้คนไหนเต้นล่ะคะ
ทั้งทั้งสองคนเลยค่ะ เพื่อนหนูชอบคนเต้นเก่งอะค่ะ
ขอได้
ขอดูท่าหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ คุณมาเต้นกับผมไหมคะ
ออนออนหนูเต้นอยู่บนโต๊ะค่ะ
อ๋อ
ไม่เต้นเหรอ
ไม่ใช่คนที่นั่งบนตักอะค่ะ
ได้ครับได้
ไม่อายเว้ย
เต้นกับผมหน่อยไหม
มาดิ
แจจุนครับ
เอาดิดูนี่ใครจะแรงกว่ากัน
ครับผม
เราแยกกัน
หนูชื่ออะไรนะคะ
ชมพู่ค่ะ
ครับ
ชมพู่
ชมพู่ชมพู่
ดีขึ้นยังคะน้องชมพู่
ว่าไงคะ
พี่พี่ทำได้ทุกอย่างเลยไหมคะ
พี่ครับ
ทำได้ทุกอย่างครับอยากได้
พี่แน่ใจเหรอคะว่าพี่ทำได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แบบไหน
เขาได้
รอพี่มิกพี่พี่มิก
งั้นพี่เต้นท่า chicken แล้วพี่ร้องเป็นไก่ให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันหมดเวลาแล้วมั้งพี่ หมดหรือ
ยังครับยังยังครับผม
ครับ
พี่พี่เต้นท่า chicken แล้วร้องเป็นเสียงไก่ให้หนูฟังได้ไหมคะพอดีหนูชอบอ่ะ
สวัสดีครับ พี่สาวครับ
ครับ
พี่สาวแว่นขาวชื่ออะไรครับ
เขาถามใครวะ
ชื่ออะไรเหรอครับ พอดีว่าพี่พี่ดาวฝากถามมาครับ
เดี๋ยวหนุ่มๆหนุ่มๆตัวนี้มานี่หน่อยมานี่
ใช่ครับผม
พี่เต้นท่าไก่แล้วทำ
ท่าไก่ครับพี่
ท่าไก่แล้วพี่ทำทำเสียงไก่ให้หนูฟังได้ไหมคะ
โอ้ทำไม่ได้ค่ะวันนี้ทำไม่เป็นอ่ะ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
พี่ Jubjang
Jubjang
Jubjang ครับ
จุ๊บว่า
อันนี้เขาออกมาจาก
ไอ้ลุง
สิบเจ็ดขวบค่ะ
อีกอีกรอบหนึ่งไหมครับ
คนคนเลวอ่ะ
ดีๆนะครับ
อ๋อโอเค
เอาคิดว่าจะชอบแม่
ใจเย็นนะครับ
พี่ชมพู่ครับพี่ชมพู่ครับ
หนูหนูเก็บหน้าไม่ออกเลยเนี่ย
มีอาการนะเนี่ย
เอาเอาเอาชื่อ Jubjang อีกไหมครับเนี่ย
ไม่เอานะครับพอแล้วครับ คนนั้น
อีกรอบนึงเอาอีกรอบ
คนคนนั้นมันไม่มีตัวตนอยู่ครับ
พี่ Jubjang ครับจุ๊บ
Jubjang ครับ
พี่คะอีกทีได้ไหมคะ พี่พี่จ๋าจ๋าค่ะ
พี่จ๋าจ๋าขาจุ๊บ
ขอขอชื่อปอยด้วยได้ไหมคะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปอยค่ะ ชื่อปอย
เอาเลยครับ
พี่ปอยครับจุ๊บ
สู้ๆนะ
ไอ้ยูยูไอ้แบบหมาไอ้แบบหมา
เอา
พี่ยูนะชื่ออะไรนะพี่ยูนะชื่ออะไรนะ
เอาชื่อข้าวได้ไหมครับชื่อข้าวได้ไหม
พี่ข้าวค่ะ
โอ๊ยพร้อมๆกันดิพร้อมๆกันขอข้าวอีกรอบนึงพร้อมๆกันได้ไหม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อข้าวชื่อข้าวชื่อข้าว
ชื่อข้าวครับจุ๊บอันนี้ผมคนเดียวครับ
น้องกูใจแตกน้องกูใจแตกน้องกูใจแตก
ใจเย็นกันนะ
แล้วแม่งมาไม่ทันได้
ก่อนนะใจเย็น
ได้แบบว่าตั้งตัวเลยอะ
เจพี่ว่าพี่ต้องกลับแล้วอะพี่ว่าที่นี่ไม่ค่อยเหมาะกับพี่เท่าไหร่
ไม่เราไปเดินที่อื่นดิหนูยังไม่ได้ไปเดินดูประชาชนคนที่นี่เลยน่ากลัวจัด
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนชุดแล้วอะ
น้าไม่น้าไม่นี่ชื่อสีหนูด้วยอะเขาตกใจอะ
แขน มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่หรอแต่หนูยังไม่โดนจับเลยนะหนูเต้นอย่างเดียวเลยอ่ะ
มือพี่เอาไว้คนอื่นจับ
ไม่พี่พุดดิ้งอ่ะไม่เป็นก็เป็นนะพี่พุดดิ้งไม่เวลาเข้ามาสถานที่แบบนี้แล้วไม่อยากอายุสิ่งที่พี่พุดดิ้งทำคือพี่พุดดิ้งต้องเป็นบ้าค่ะพี่พุดดิ้งจะไปพูดหวานกับเขาไม่ได้พี่พุดดิ้งก็เป็นบ้าไปเลยเหมือนหนูว่าหนูบอกให้เขาเต้นท่าไก่แล้วก็บอกให้เขาร้องเสียงไก่ให้หนูดูเขาบอกเขาทำได้ทุกอย่างแต่เขาทำไม่ได้ใช่แต่แต่หนูก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกัน ปกติเคยแต่ทำไม่เคยมานั่งใช้บริการ ไม่แต่หนูทำแบบว่าก็แค่แบบว่าไปดูแลลูกค้าเฉยๆไงให้ลุงไงเนี่ยเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคือลุงหนู
อยู่นะมันชวนมาบอกจะไปขายเบียร์พี่
อ๋อ
นี่ไม่ได้ตังค์สักบาทเนี่ย
สมพู่ทำอะไรอ่ะ
รอเพื่อนๆไงคะ
เพื่อนๆอยู่ข้างหน้าค่ะ มีคนนึงหนีไปแล้วค่ะ ตามไม่ได้แล้วค่ะ คนนึงหนีไปแล้วค่ะ
ใครหนีเหรอคะ
พี่พุดดิ้ง
หนีทำไมเหรอคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่เขาหนีไปแล้วแบบไปเลยอ่ะ
นึกว่าเขานั่นแหละที่ชอบ
เขาไม่ชอบเขาบอกว่าเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้แล้วเขาก็หนีไปเลยเขาบอกเขาต้องไปหาเพื่อน
เพื่อน
ใช่ใช่
เราชื่อชมพู่
ชื่อชื่อชื่อแม่มอันนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนอกก็ชมพู่
เอาเหรอ
ครับชมพู่
อุ้ยอยากกินแซนด์วิช
ชมพู่
เข้าไปกินก่อนได้ไหม
ได้
แซนด์วิชอะไร
แซนด์วิชแซนด์วิชรีหัวเอ้ยแซนด์วิชข้าว
อ๋อเข้าใจแล้วตอนแรกหนูเข้าใจผิดฮะ
เอางี้เพื่อน
หนูต้องไปกินข้างในเหรอ
เพื่อนมึงมารถอะไร
หนูไปกินแซนด์วิชแป๊บนึงโอ้ยอยากกินแซนด์วิช
รู้จักใครบ้างที่นี่นี่ไงเดี๋ยวไปเอาบัตรแฟชั่นที่พี่อาเธอร์
หนูคิดว่าเขาน่าจะจำเจไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวเดียว
ได้เหรอ
ใช่มันนานมากแล้วนะที่หนูไม่เจอเขาเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเราไปไหนมาเนี่ย
หนูหนูไม่ได้ไปไหนเลยครับ
แต่งตัวไปเที่ยวมาเหรอ
ไม่ได้เที่ยวครับ
มันมันไม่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 ได้ไปครับไม่ไม่ไม่ได้ไปเลยครับ
เห็นไหม
แต่เราแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวมาเลยนะเนี่ย
หนูแค่แต่งตัวเฉย
ไม่ไม่เกี่ยว
ไปกินข้าวครับพาเพื่อนไปอันนี้เพราะว่าเพื่อนไม่มีเงินซื้อข้าวก็เลยไปกินแซนด์วิชค่ะ
อ๋อใช่
ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็ไปเล่นโต๊ะมา
ใช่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 
เรียบร้อย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ผิดคนแล้วอันนี้ตาไม่ดี
ใครใครใครเขาจะใส่รองเท้าแมวไปเที่ยวผับครับเปียวเกินไม่ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่มีใครใส่เสื้อกันหนาวไปหรอกค่ะ
พี่ถามเราว่าไปไหนมาเราตอบเป็นชุดเลยนะพี่รุธนั่นนะ
ไม่มีค่ะพี่
ถามประโยคเดียวเอง
ๆไม่มีครับ พี่แจ็คกี้พี่เพื่อนหนู
ไม่
เขาบอกว่าเขารู้จักพี่ด้วย
ใช่เหรอ
ฮะเนี่ย
ใช่เหรอ
เพื่อนหนูชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่ใช่แจ็คกี้นี้อ่ะ
นี่พี่แจ็คกี้
ไม่ผมเนี่ยแจ็คกี้
เห็นไหม
ไม่ใช่อ่ะ
คนนี้ชื่อจ้าบไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
คนเหรอ
ไม่ใช่ครับชื่อแจ็คกี้ครับ
เอ้าเราจ้าบไม่ใช่เราหรอไม่ใช่จ้าบเราหรอ
คุณแจ็คกี้ตัวจริงต้องมีหนวดแล้วหัวสีแดง
ผมโกนแล้วครับแล้วไปไปรอไปย้อมผมมาใหม่ครับ
ไม่ใช่อ่ะคนนี้ไม่ใช่อ่ะอ่ะงั้นหนูคือใครอ่ะลุงรู้จักหนูไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนละคนหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่อ่ะหนูจำเสียงลุงหนูได้
จะมีแจ็คกี้สองคน
ใช่อาจจะมีสองคนหรือเปล่าแต่ผมนี่แหละแจ็คกี้
แจ็คกี้มีเยอะแจ็คกี้อ่ะคนเนี้ยเพื่อนพี่อ่ะแจ็คกี้เหมือนกัน
ตัวจริงอ่ะ
พี่เขาอยู่แก๊งนี้เปล่า
แจ็คกี้ไหนครับผมผมแจ็คกี้ เจ เค ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่
แม่อันนี้หนูหนูหนูตามหาแจ็คกี้ไหนนะครับ
หนูตามหาแจ็คกี้ เจ เค ครับ
นี่แหละ
แต่พี่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยเพื่อนพี่เนี่ยแจ็คกี้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
เจ เค คนนี้แหละ เนี่ยพี่แหละพี่อะคือเนี่ยพี่แหละคือเจสเนี่ยนี่เพื่อนพี่แจ็คกี้เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะหนูจำเขาได้ไม่ใช่คนนี้
อ้าว
อาจจะผิดคนอาจจะมีหลายแจ็คกี้
ใครใครใครนะครับคนนี้คนนี้ใครนะ
หนูเจเจ
อ๋อโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงอาเธอร์สบายดีไหมใช่เป็นยังไงบ้างฮะ
สบายดีไหมครับ
หนูสบายดีครับลุงเป็นไงมั่ง
สสบายดีครับสบายดีมากเลยครับ
แต่ว่าหนูมาวิ่งเล่นด้วยบ่อยๆนะลุง
โอ้ยได้เลยครับได้เลยครับ
หนูคิดถึงลุงแจ็คกี้อ่ะ
ก็นี่ครับคนนี้ครับ
ไม่ใช่อ่ะคนนี้ไม่ใช่ลุงแจ็คกี้เลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
ไปโกนหนวดมาไปโกนหนวดมาย้อมผม
เวลาปกติเวลาหนูเรียกลุงแจ็คกี้หนูเรียกชื่อเขาชื่อลุงแจ็คกี้ว่าอะไรฮะ
อะไรนะครับ
ปกติหนูเรียกลุงแจ็คกี้หนูจะเรียกชื่อลุงแจ็คกี้ว่าอะไรครับ
เรียกอะไรครับเรียกอะไรน้องเรียกอะไร
ตอนหนูปกติหนูเรียกชื่อลุงแจ็คกี้หนูจะไม่ได้เรียกว่าลุงแจ็คกี้ไงหนูจะเรียกอีกชื่อหนึ่งหนูเรียกว่าอะไรฮะ
เอ้าเรียกว่าแจ็คกู้ไง
ใช่ไหม
ไม่ใช่คนนี้อ่ะหนูจำได้ลุงแจ็คกี้ไม่ใช่คนนี้อ่ะเร็วๆไม่ใช่คนนี้เลยอ่ะ
งั้นน่าจะ
ลุงแจ็คกู้หนูไม่ใช่คนนี้
เป็นอีก ลองให้พี่เขาหาคน
ตัวเธอเขาโกหกหนู
เผื่อมีหลายคนใน
จำได้ไหมที่พี่ชี้อ่ะคือพี่ชี้ไปแกงดี
เกลด้วย
อะไรนะ
หลุดมาหมดขนาดนั้น
คือมันพอแล้ว
คือการ
ที่พี่ชี้อ่ะคือเขาอยู่ในผับเขาอยู่ในผับเขาเห็นเราหมดเลยเว้ย
ไม่ไม่เขาไม่เห็น
เออเขาเหรอ
เอาที่แบบนี่มาคืออันนี้เหรอใช่ไหม
แต่เราแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวมาเลยนะเนี่ยดูดิ
แค่แต่งตัว
หนูถามจริงๆเหอะเวลาคนคนไปเที่ยวเขาจะใส่รองเท้าแมวกันเหรอฮะเบียวเกินน่ะเป็นหนูหนูก็ไม่ทำหรอกถ้าหนูจะไปเที่ยวหนูไม่ใส่ไปหรอกรองเท้าแมวนะเกลียดเกิน
ครับมีแต่คนไม่เต็มเท่านั้นแหละที่ใส่ไปอ่ะ
แล้วดูแล้วดูชุดชุดยูอ่ะชุดยูจะใส่ชุดนี้
เที่ยวมันก็ใส่อะไรก็ได้น้อง
ไม่มันไม่
ครับโอ้โหเบียวเกินเขาใส่ส้นสูงกันเนาะไปเที่ยวเขาจะมีใส่ส้นสูงกัน
ไม่มีใครใส่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอไปเที่ยวหรอก
ใช่ฮะ
ชุดหนุ่มมันน่าเที่ยวหรอก็ไม่หรือเปล่าชุดหนุ่มมันใส่เข้าไปก็ร้อน
อันนี้เพื่อนอยากลองแต่งตัวเฉยๆครับมันก็เลยอันนี้ไงสวยใช่ไหม
ไปเที่ยวเขาก็อยากสวยกันใครเขามัดผมปัญญาอ่อนแบบนี้
เมื่อกี้พี่ขับผ่านอ่ะพี่ขับผ่านพี่เห็นหัวม่วงหน้าผับอยู่นะ
เอาหนูไปกินข้าวไง
พี่ยังติดอ่าง
หนูไปกินข้าวไง
พี่ยังมีพิรุธเขาบอกว่าคนติดอ่างคือคือคนที่กำลังโกหกอยู่
ใครเขาไปผ่านวัฒนธรรมปากเลอะขนาดนี้เนาะบ้า
ไม่มีใครใส่รองเท้าแมวไปหรอก
จริงเบียว
ชุดกันนงชุดกันหนาวอะไรเงี้ยไม่มีใส่ไปหรอก
ถุงผ้ามันคงผ้ามันคอเนี่ยโอ้โหถุงมือ
โคตร
เซ็ตเลย
กำ
จริงเสียเวอร์
จริงโหเข้าไปผู้ชายก็ไม่มองหรอก
อืม
เขาเดินหนีอ่ะ
อืมถูกว่าไป
เอ้แต่แต่ผมไม่เห็นคนนี้เลยนะครับ คนเนี้ยครับ
ไหนคะ
หนูเหรอ
ใช่
ไม่ใช่นะ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่หนูนะฮะ
มองผิดหรือเปล่าพี่ใน
ใช่ครับ
ในผับ
จริงจริงจริงมี
ยืนอยู่ยืนอยู่ข้างหน้าบาร์
หนูมีแฟนครับหนูมีแฟน
แสดงว่านี่ก็ไปผับมาดิ
ใช่มีแฝดชื่อพีพีอ่ะ
ใช่ฮะน่าจะชื่อพีพีครับไม่ใช่หนูแน่นอน
นะ
ใช่เขาแฝดชัวร์
ที่ยืนอยู่หน้า
อ๋อมีแฝดเหรอครับ
หน้าโต๊ะสอง
ใช่ครับหนูมีแฝดฮะถามดูอาเธอร์ได้ดูอาเธอร์รู้
อาเธอร์อาเธอร์เขามีแฝดเหรอ
ใช่ใช่ครับป้าใช่ครับ
ไม่ใช่หนูฮะพีพี
แล้วชมพู่มีแฝดไหมชมพู่
ไอไอไอพี
ไม่มีค่ะ
ไอพีรับจบ
ไม่มีแฝด
แต่แต่เห็นมีคนหน้าเหมือนเราอยู่ในผับนึกว่าแฝดเราด้วย
แค่หน้าเหมือนอ่ะ
โอ้ยชม
ใช่หนู
อย่างชมพู่เนี่ยหนูต้องพูดตรงๆเลยครับว่าหน้าเกลือมีคนเหมือนชมพู่เยอะมากเกลือเวอร์ใช่ไหมชมพู่พูดไป
โอ้ใช่ใช่หน้าเหมือนเราเยอะอ่ะ
หัวม่วงนี่ผมก็เห็นนะครับ ที่ยืน
มีคนใช้หัวม่วงเยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่เหรอ
ตอนแรกไม่ได้ใส่ชุดนี้ครับ
น่าจะ
โอ้ยสียอดฮิตเลย
เพราะน้องละเพราะน้องเราใส่ชุดนี้ตลอด
แต่จริงๆหนูใส่ชุดนี้ตลอดจ๊าบก็เคยเห็นไม่ใช่หรอเมื่อวานจ๊าบก็เห็นว่าเราใส่ชุดนี้
หนาวเลยเนาะเพราะว่าหิมะมันตกในใครจะไปใส่เสื้อเนี่ยน้อยชิ้นเหมือนเสื้อหมาเลย
จ๊าบก็เห็นนะ
จริง
เมื่อวานเราใส่ชุดนี้
เข้าไปก็ไม่มีใครมอง
จำได้
ใครเข้าผับแล้วเขาจะแต่งตัวตัวบวมขนาดนี้คะเหมือนมิชลินเลยน่าเกลียด
พี่คิดจริงๆหรอว่าหนูจะใส่ชุดแบบนี้ไป
แต่ก็จริงแหละแต่งตัวอย่างเงี้ยใครใครใครอะไรเนี่ยนะแต่งตัวเหมือนแบบ
มองเหร
นายไม้อะไรพวกเนี้ยคือใช่ปะ
โกโลโกโสมากแต่งตัวอะไรเนี่ย
อันนี้คือด่ากันแล้วถูกไหม
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิด
เข้าผับแล้วแบบแต่งตัวอย่างเงี้ยมันมิชลินนะมิชลินเกิน
อ่างั้นคิดดูนะใครจะใส่รองเท้าแมวเข้าผับพี่
เออจริงโคตรเบียวอะเบียวเวอร์
ไอพวกในผับมองเฮ้ยไอ้นี่แต่งตัวอะไร
อีนี่อีนี่เบียวเวอร์ปัญญาอ่อนนี่เอามองหนูอย่างนี้เลยแล้วพี่ดูดิหนูรัดมาถึงเข่าเลยอะโคตรเด่นแต่รองเท้าเด่นกว่าหน้าหนูอีกเขาก็จะใส่รองเท้าแบบนี้ไปเข้าผับครับไม่มีนะ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะหนูหนาวอ่ะมันมืดแล้วด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูมานะหนูไปเปลี่ยนชุดให้แป๊บนึงหนูจะเปลี่ยนให้แบบเรียบร้อยเลย
ได้เลย
แต่งแบบไหนก็แต่งเลย
พี่โคตรแรงอ่ะชุดลายไม้เฮียกูงอมว่ะ
ใครว่าเอง
มันด่าหนูชุดลายไม้อ่ะ กูแต่งตัวเรียบร้อยไม่ดีใช่ปะ
เฮีย กูด่าน้องโกโลโกโส
แล้วอยู่ผิดอะไร
เราเมื่อกี้คือเราอะ ต้อง ต้องด่ากันให้เขางงเว้ย
กูงอมว่ะ
อย่า อย่าเป็นแบบนี้กัน
กูงอมว่ะไอ้เฮียกูแต่งเรียบร้อยแม่งกลายเป็นชุดลายไม้ชุดโกโลโกโส
การที่คุณบูลลี่ชุดน้องเรา เฮ้ยนี่ไงได้เรื่องได้เรื่องงอมแล้วก็คือ ก็คือถ้าเขาจับโป๊อะไรเราเราก็
ใส่เหมือนกันไหม
เออได้นะ
ได้ได้ได้
พี่จะแต่งแซ่บๆแล้วไอ้เฮียแต่งชุดปกติแล้วกลายเป็นชุดลายไม้
ก็เอาเอาที่มันน่ารักน่ารักไง
ไม่เอาแล้วงอน
ปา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 
อ๋อคนตายอ๋อไม่ตายคนตาย
เฮ้ยมันมันเลี้ยวไม่ได้
ไม่เจอกันนานเลยเนี่ย
วันนี้เราไม่ได้เจอกันเลยนะ
นี่เรา
หนูเครียดหนูเครียดค่ะทำยังไงดี
เครียดเลยเหรอ
วันนี้ครับคุณลุง
ไหนอะมัน
พี่รู้จัดเลยนะเนี่ย
เป็นอะไรเลย
อะไร
ลุงลุงบอกให้เขาฟังดิ
ตลอดเลย
ว่าคนที่มันที่มันไปอ่ะมันคือใครไม่ใช่หนูว่ามันคือใครลุงบอกเขาไป
ก็ไอเซตนี้นี่ที่เรียกผู้ชายทั้งร้านมารวมกันเนี่ยโต๊ะเนี้ย
อ้าวลุงลุงคิดดีๆลุงคิดดีๆนะลุงคิดดี
คือเมื่อกี้พี่อะมาก่อนใช่ไหมแล้วพี่ก็คุยกันเตรียมกันเพื่อที่จะใส่ร้ายพวกหนูถูกไหม
หืม
ถ้าถ้าพวกหนูไปแล้วพวกพี่ทำไมหรอ
โอ้เนี่ยเจ้าของร้านเขายืนยันแล้วเนี่ยหนู
เออ
ยังไงเนี่ย ไปไหมเนี่ย
ถ้าพวกหนูไปแล้วมันทำไมหรอคะพี่
ปะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไม่หนูแค่ถาม
ชมพู่ไหวไหม
หนูแค่ถาม
ชมพู่ ชมพู่
โอเค
สงสาร
สงสารว่าชมพู่ เปิดกระเป๋าไม่ได้แล้ว
เปิดกระเป๋าไม่ได้อ่ะ
ไม่พวก ถ้าเกิดว่าพวกหนูไปพวกพี่ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละไม่ได้ต่างกันหรอก
จริง
หนูได้ยินเสียงลั่นร้านเลยหนูขอยืนยันครับไม่ใช่หนู
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเราไปใช่ไหม
พวกพวกผู้ชาย
ไม่ครับผมไม่ได้ไป
เขาไปยืนหน้าบาร์ยืนดูดบุหรี่กินเหล้าไม่ได้เรียกเด็กเลย
โอ้โห
อะไรพวกหนูไปกินข้าว
หนูเห็นผู้หญิงมาจุ๊บเขาอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเปิด
เรียกเด็กคืออะไรหรอคะ
เขามายืน
ได้ยินเสียง JJ แบบ
ให้พี่รับจบให้ไหมจะได้จบ
ไหม
ให้พี่รับจบให้ไหม
ไม่เอาไปเวแบบ
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ให้ใครรับจบ
เราก็ตัด
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รับจบคนเดียวบอกว่าเออพี่พวกหนูเป็นหนูเป็นคนพาน้องๆไปเองแหละแล้วแบบ
ไม่ใช่ เจไม่เจจะบอกว่าคนที่ไปอ่ะที่เขามาพูดกันน่ะเด็กที่เขามาพูดกันน่ะเขา
เขาหักก่อน
เขาบอกว่าไอ้นี่เขาบอกว่ามีชื่ออะไรจุ๊บแจงจ้าจ๋าไอ้ข้าวแล้วก็ปอยไม่ใช่พวกเราไม่ต้องคอหักครับไม่ใช่พวกเรา
เออสวย
ไม่มีชื่อพวกหนูเลยนะคะมันมีชื่ออะไรบ้างนะ
ใช่มันเล่นโลดออกมามีชื่ออะไรอีอีอีจุ๊บแจงอะไรเนี่ยแล้วก็มีจ้าจ๋าข้าวแล้วก็ปอย ไม่ใช่หนูฮะ ปอยฮะปอยคนเดียว
โอ้โหสีเหมือนกันแทบจะทุกคน มีคนเดียวในประเทศมั้ง
จริงฮะ
โอ้งอมว่ะโอ้
อีข้าวอีปอยอีจ๋าอีจุ๊บแจงมันคือใครอ่ะ
เออมันคือใครวะ
หมดไฟอ่ะ
พวกหนูโดนเข้าใจผิดแต่อีจุ๊บแจงอะไรจ้าจ๋าอีปอยอีข้าวอะไรเนี่ยโดนเข้าใจผิดกันหมดเลย
เสียใจ
หนูโมโหเนี่ย
แต่พี่ได้ยินเสียงเจเจจุ๊บมั่ว
ไม่จริงครับ
เสียงผู้ชายพูด
ไม่จริงครับไม่จริงครับไม่มีนะครับไม่มีเลยเจจุ๊บมั่วนะมีแต่อีจุ๊บแจงครับเสียงหนูจำได้เลย
เขาบอกจุ๊บ
ถามลุงดีเอออีจุ๊บแจงคือใครอ่ะเดี๋ยวหนูจะไปขึ้นอาวุธตีกับแม่มันแม่อีจุ๊บแจงเนี่ย
มันคนละชื่อกัน
เซิร์ฟดีแล้วเซิร์ฟดี
จริงอีจุ๊บแจงแรดเกินอีจุ๊บแจงใครอ่ะหนูโมโหแล้วเนี่ย
พอแล้วเพื่อน
ไม่จริงครับไม่จริงหนูหนูชื่อเจเจครับแรดเกินอ่ะอีจุ๊บแจงอ่ะแม่ทำให้หนูโดนเข้าใจผิดหนูโมโหอ่ะ
จริงเวนด่าแม่งดิ
เอออีจุ๊บแจงอีแรด
ต
รงนี้มีแต่เฮเลนแบมแบมยูนะ
จริง
มิเกล
ผิดอะไรแล้วเราผิดอะไรแล้วเราผิดอะไรอ่ะ
เจเจ
เราผิดอะไร
ข้าวตาปอย
ผิดอะไร
ไม่รู้จักนะ